สโลแกนของเขาคือเป็น สิบเก้า โฮ มันในการได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง แต่ต้องสแกนใน คิว อาร์ code ก่อน จ่ายก่อน สองพัน มูไหมมูไหม มู กิรเดชครับทำให้ข่าวของเราบริษัทไปอีกหนึ่งสอง โอมอาร์มมีสามพันที่เห็นว่า โอเจ็บหมดเลยเหรอ
คือตีกอล์ฟกับใครผมก็ไม่มีความสุขเท่าตีกับพี่เขา
ดาวสองได้สี่ ขนาดเราครบสามสิบสองอ่ะ เรายังอยากมาเลยด้วยพี่แอนอ่ะไม่ครบสามสองยังอยากมาเลย
สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือ Papple Series หัวหินครั้งที่ สอง แต่วันนี้เขาเป็นสโลแกนของเขาคือเป็น สิบเก้า โฮ คือมันมีทั้งหมด สิบเก้า หลุม ไม่ให้หลุม สิบเก้า นะเล่นทั้งหมด สิบเก้า หลุม จบ สิบแปด มี สิบ กิจกรรมต่ออีกหลุมหนึ่งนะครับ
พี่เฟอร์ <laughs> เฮ้ยเมื่อวานพวกพี่ไม่อยู่ มีนักกอล์ฟคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งเขาเดินมาทักแต่เขาแบบเมามาแล้วอะแล้วแบบเขาเดินมาทำไงรู้ป่ะเน้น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 เลยแล้วหันไปโหนี่ถ้าถึงถึงกราฟทั้งคู่นะว่าเน้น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 
mulligan ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง ในในหนึ่งก๊วนนะ ตรงไหนก็ได้ช็อตไหนก็ได้ แต่ต้องสแกนใน คิว อาร์ code ก่อน จ่ายก่อน สองพัน มันไปที่หลุมกลางกลางเอ่อกลางกรีนเนี่ยทุกคนพัตต์พร้อมกัน ใครเป็นคนพัตต์ลงทางพราวจ่ายให้หนึ่งแสนบริจาคนะ
จ่ายให้เรา
บริจาคให้หนึ่งแสน เดี๋ยวลูกแรกเราให้คุณหลวงพัตต์ก่อนนะครับ ไม่กดดันครับน้ำตามองคุณหลวงเดียวครับ มาแล้วมาแล้ว มาไงวะ มาหน่อยมาคุณแบงค์มาพวกเราตบมือให้คุณแบงค์หน่อย เฮ้ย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  โอเคปรบมือกันหน่อยลุย ไป ลงไหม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 เฮ้ยเฮ้ยใครใครลงก่อนใครลงก่อน
คาราเวของใครครับ
เอากิรเดช กิรเดชครับทำให้พราวของเราบริจาคไปอีกหนึ่งแสนเยี่ยมยอด ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปนิดนึงได้ไหมคะ
ไปที่ไหนอะ
ถ่ายเนี่ยค่ะกล้องเนี้ย
มึงดีขึ้นนะแต่ก่อนนี้แม่งรอดลูกอ่ะ
รอดอยู่
เมื่อกี้แทบกั้นหายใจ
ถ้าโปรปรบมือให้ถือว่าโอเครอด
เยี่ยม สวย เอาห้าสิบแปดกับห้าสิบครับ ถอยไหมลูกพี่ถึงถอยไหม
เพราะอาร์มไปอาร์มไปทางซ้ายอยู่แล้วถูกไหม อยู่
อืมเผื่อใบไม้ไปด้วย
เจอกันอาร์ม
ครับพี่ครับผมครับพี่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เลี้ยวทันลงเลี้ยวไม่ทัน
ดีว่ะดีว่ะ
โอ้โห
อื
โหมันลงอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
เยี่ยม
อะไรเนี่ย
ลายดีนะ
เอาโอเค
เบาไปหน่อยเบาไปหน่อย
ดีพอ
โอ้
สวยครับ
จนช่องโอ่งเขาถ่ายไปครึ่งเทปละตากล้องกูเพิ่งมา
กล้องพี่มากล้องผมหาย
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้โปรอาร์มสามพัดนะ
จริงเหรอ
โปรอาร์มสามพัด
โอ่งอาร์มมีสามพัดที่เห็นว่า
เพื่อนใครวะน่ะ
สองไปไหน
หนึ่งมา
หนึ่งมาเนี่ยสองอ่ะ
สองมานี่ อ่าเขาเรียกว่านะ play safe ไอ้เตียวพาเขาไม่บอก เฮ้ย
ดูดีนะลูกพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยมมาก
ไปครับเบอร์ดี้
ครับ
ไม่เป็นไรเรามีพี่เอิร์กอยู่ เต็มหลุมโอ้ย เดี๋ยวนะครับ
เชิญครับ Papple Series สองพันยี่สิบห้า ครับ ครั้งที่ สอง ที่ได้มาร่วมงานวันนี้มีโอกาสได้มาเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นมวยแทน เก้า หลุมเดี๋ยวเจ้านายจะมาตีแล้วเราก็ได้มาอยู่ก๊วนโอ่งฟีฟ่า แล้วก็แดนไทยนะครับ แล้วก็พี่เอิร์กด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้เดินทางไป มอบเงินที่พวกเราช่วยกันบริจาคทาง Proudgroup แล้วก็ทางสเตคอนเนี่ยได้นำเงินไปสร้างอาคารเรียน แล้วก็มีพวก
สนามกีฬา
สนามกีฬาอุปกรณ์การเรียนต่างๆ
ครับ
ไปมอบเมื่อวานเรียบร้อยแล้ว ปีนี้เกิดขึ้นอีกแล้วเท่ากับว่าปีหน้าเราก็ต้องไปมอบให้กับน้องๆ ซึ่งจะเป็นโรงเรียนไหนเดี๋ยวรอติดตามดูอีกทีหนึงแล้วกัน
ซึ่งเขาบอกว่ามี สองร้อยยี่สิบสอง โรงเรียน
ก็คือต้องทำอีก สองร้อยยี่สิบสอง ปี
ใช่
ถึงจะครบมันอยู่ถึงไหมมันอยู่ถึงไหม
อีกห้าปีก็เก่งแล้วครับ
เอาเป็นว่าไม่เป็นไรฮะทุกปีที่เราเล่นกอล์ฟกันแล้วก็จะนำเงินไปช่วยน้องๆนะครับ ปีนี้โปรระดับโลกมาเหมือนเดิม เยอะมากมาย เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งแบบบุคคล
ครับ
และแบบมีมีแบบทีมอีก
ครับ
ในสนุกสนานแน่นอนต้องคือมีปาร์ตี้ด้วย
เฮ้ยเห็นบอกปีหน้าเขามีแบบแบบให้คนภายนอกแบบซื้อกวนเข้ามาแบบร่วมทำบุญด้วยได้นี่
ไปอย่าเพิ่งรู้เยอะไปไปโอ้โหสุดยอดว่ะฟ้าเนี่ยสามร้อยกว่าแน่นอน
เยี่ยมครับพี่เอิร์ธ
พี่อ่านลูกนี้เป็นโคตรดีเลย
โคตรใจอ่ะ
ดูไว้ช่องอะดูไว้ให้กระมังหม้อโอ่งดูไว้
โอ้ย
ธรรมดานะ อปสีการีโตอปโสการีตา ลายนั้นมันชีวิตกันยังไงวะ
โอ้เอาอะไรมานิดเดียว
เฮ้ย ไม่อยากว่ายน้ำไม่อยากว่ายน้ำ
นี่คือตากล้องพี่อาร์ตนี่
โอเค
แล้วพี่อาร์ตอยู่ไหน
พี่แคทดื่มไหมคะ
ดื่มนิดหน่อยดื่มนิดหน่อย
ไม่ค่อยเนอะเห็นพี่อาร์ตมีสติตลอดเห็นตอนคืนก็เข้าสวดมนต์
โอ้โหเนี่ยบอกจะให้ดรอมันไม่ดรอแล้ว
เข้าป่าไปแล้วค่ะ ไม่โดนเลยค่ะ
เชิญที่กรีนนะครับ
เอาทีมโปรอาร์ต
แต่ถ้าเกิดต้องการให้โปรพัตสั้น คิว อาร์ ตรงมาที่โปรได้ ก็เลยเลยเทียนะ
เยี่ยมมากเนี่ยมันสมกับเป็นโปรอย่างเงี้ยพี่
อยากได้ตอนพัดไง
สุดยอดเลยครับ
โปรเจ็บหมดเลยเหรอ
คือเมย์เจ็บ
เอาเมย์ก็มาเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เจอค่ะ
สวยมาก
ตอนนี้กวนเราเดือดมากครับโอ่งลบหนึ่ง ฟีฟ่าลบสี่ แดนไทยลบสองอาร์ตเอิร์กร่วมร้อยฮะตอนนี้ฮะ
เน้นตีเอาคุ้มครับผม
เอาคุ้มเหลืออีกห้าหลุมหกหลุมครับ ไปลุยกันต่อ
อ้าว หมูไหมหมูไหม หมูไหมหมูไหมหมูไหม หมู หมู
ข้ามได้แล้วรอมาแล้วรอมาแล้วข้ามเหลือเหลือ หมูไหมหมู
ได้
คิว อาร์ code มาให้น้อง
เฮ้ย คิว อาร์ code ด้วยครับ
เราสามารถใช้ mulligan ได้ mulligan คือการตีใหม่ นี่ฮะ คิว อาร์ code เพื่อบริจาคให้น้องๆช็อตเมื่อกี้โดนไป สองพัน ครับให้น้องๆพี่ให้ได้อยู่แล้ว เอาไป
ตำนานยิงทางลง พัก พัก พักตำนานยิงทางลง
เหมือนตำนานที่โดนเมื่อกี้เลย
ตำนาน
ใช่หรอ
สวย
ขวาร้อยเปอร์เซ็นต์
ตำนานยิงทางลง ตำนานยิงทางลง
เยี่ยม
โอ้โห
เยี่ยมครับ
คิวครับ ไม่คิดเป็นคนแบบนี้ สวยจัดไอแดนหนึ่งห้า
แต่ว่าลมไปตรง
เนี่ยเออไปก่อนเลย
ไปก่อนนี่ใช้กันยุงปะ
ไม่ใช่ไปก่อนนี่
นี่ได้ทั้งมุกหนึ่งปะ ตากล้องบอกพี่ไม่มีเนื้อเลย จะมีได้ไงตอนแรกจะไปถ่ายทุกหลุมจะไปเจอทุกคนสุดท้ายพี่หนึ่งให้ตีกอล์ฟแต่พี่ก็ฟินนะได้ตีกับโอ่งอ่ะ
จริง คือตีกอล์ฟกับใครผมก็ไม่มีความสุขเท่าตีกับพี่เว้ยคือตีกอล์ฟกับใครผมก็ไม่มีความสุขเท่าตีกับพี่ตีกอล์ฟกับพี่ใช้สุดแล้ว
ลูกนี้
หนึ่งมา สองอ่ะ คือตีกอล์ฟกับใครผมก็ไม่มีความสุขเท่าตีกับพี่ จริง
ไปต่อกันไม่ถูกเลย คิดมุกไม่ทันอะพี่เมาอยู่
อยู่ๆก็มาหวานใจ เฮ้ยเป๊ะเลยว่ะโอ่ง
เฮ้ยเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้ย
เยี่ยมมาก
นี่โอ้ยเขารู้เหลี่ยมอ่ะนะไหลลงไหมโอเค
เกินไปอ่ะเกินไปอ่ะไหลลงมา
เฮ้ย
เวลาของ
เฮ้ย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  เจ้าสองได้สี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พรพรพรโอ้โห
เต็มรู้
โอ้พี่อาร์ต เยี่ยม
สีมาเขาจริง
หมูได้เหรอ
ได้เอาหมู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 
เอาเอาเอา scorecard หน่อย
ที่เดิม scorecard มาสแกนด้วย
คุณเอิร์กโมครับ
หมู หมูไหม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 
สแกนโชว์ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวไปเอา
อ่านี่ครับ นี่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 
สาธุ
ครับ
นะครับนี่
กว่าจริงแต่พอดีดีมากว่า กิ๊กดีซ้ายไปเดียวกันครับพี่ชาย ข้ามไปก่อนลูกอย่าฝังขอบ หลับ
สวยมาก เมื่อกี้พี่เล่นยังไง
พี่บอก
บอกด้วยโอ้โห
เฮ้ยสี่โมงแล้วใช่ว่ะ
ไหวไหมครับพี่องค์
ไหวครับเหนื่อยตอนเดินขึ้นทรายพี่เลย สองตายเลยพี่
สองทรายที่ยังหายใจเหรอ
ของตายพี่
โอ้โหมันใช่มันใช่สี่โมงแล้วมันใช่ สี่โมงแล้วมันใช่ สี่โมงแล้วมันใช่ อ่ะรอห้าโมงแล้วกันอ่ะรอห้าโมงแล้วกัน เอาเท่าไหร่
เจ็ดครับหมูหกพันเอลพา
เริ่มงานเลยนะครับท่านครับ ขออนุญาตไหว้ท่านสักครั้งหนึ่งนะครับ
จริงๆ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมอินทรหัวหินนะครับแล้วก็สำหรับผู้ร่วมงานที่มาในวันนี้ที่งาน Papple Series สองพันยี่สิบห้า หัวหิน ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่ทำไปกับทางโรงเรียนก็อยู่ที่ประมาณสองล้านห้านะครับผมแล้วก็ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันนะครับผม แล้วก็หวังหวังว่าจะได้ทำกันอีกนะครับ
เราจะเริ่มจาก Lady Runner Up นะครับ คุณมิมครับ ต่อไปนะฮะเป็น winner นะครับของ Lady นะครับ ได้แก่คุณเอวาครับคุณเอวา อะไรนะจากอะไรก็แล้วแต่ที่แน่ๆตีดีกว่าคุณมิมนะครับ Flight C ของเราแชมป์วันนี้คุณแชมป์ครับคุณแชมป์ไม่น่าเชื่อนะครับบ้านนี้เอาลูกมากวาดรางวัลนะครับ กอล์ฟเจ็ดสิบแปดแฮนดิแคปสิบครับ zero for สี่สิบนะครับไม่น่าเชื่อเป็นชื่อนี้ คุณแฟมครับคุณแฟม คุณ คุณแฟมจากจีโฟนะฮะ ต่อไปนะฮะเป็นผู้ชนะเลิศ Flight A นะครับเช่นเดียวกันนะฮะทาง Proudgroup จะมอบให้กับน้องๆอีก หนึ่งแสนบาทสำหรับผู้ชนะเลิศนะครับยินดีด้วยนะครับกับคุณธนวัฒน์ชาญพา พานิชครับ วันนี้เราจะให้สำหรับผู้ชนะเลิศสกอร์ที่ดีที่สุดเพียงแค่ท่านเดียวตีเข้ามาวันนี้ สามสิบสอง สามสิบสอง ครับ กอล์ฟหกสิบสี่โปรอาร์มกิรเดชอยู่ไหนครับวาม ความยืนขึ้นครับวามยืนขึ้นครับของรางวัลไม่ได้มีให้นะครับทุกคนครับยกนิ้วโป้งให้เขาแล้วบอกว่าเก่งจริงๆสามครั้งนะครับหนึ่งสองสามเก่งจริงๆเก่งเก่งจริงๆเชิญนั่งครับวามครับ รางวัลประเภททีมนะครับ เราจะรวมสกอร์ทั้งหมดเลยนะครับและผู้ที่เป็นสะพานบุญสำหรับก้อน ห้าแสน บาทวันนี้นะครับได้แก่คุณคุณฟีฟ่าคุณแดนชัยคุณโอ่งและคุณหนึ่งครับ ห้า under หกเกินเท่าไหร่ฮะ เกินสี่นะครับ
Hold up with it, got my back on pimpin', bitch, I'm back in kitchens with the trick. Bitch, windows tinted like how black my skin is, scoop the shorty in it from a J. Swish, she got, he got bitches, he got, he got bitches, he got, he got bitches, bing, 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 he got, he got bitches, he got, he got bitches, he got, he got bitches, bing, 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 bing. Hold up with it, got my back on pimpin', bitch, I'm back in kitchens with the trick. Bitch.